เออ
อ๋อฟอชาดอน เอช
ถ้าเปิดมามันก็ล่อกูเลยไอ้เหี้ยนี่ เดี๋ยวซาโซริกูอยู่ไหนเนี่ยซาโซริอยู่ไหน
มีซาโซรี่อะไรทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวแล้วไอ้เหี้ย
แล้วเหรอนี่รีตัว
ไอ้เหี้ยนี่ เพื่อนสาวซาโซริมาเฮ้ยเซฟดูดิ
เฮียอะไรดูเนี่ย
ระวังหลังเพื่อน
มึงดูกูมึงดูกู หลบหลบหลบได้หมดหลบได้หมดชาร์จ
ไอ้กูเหี้ยแม่งยืนชาร์จ
อะไรกันนี่
ไม่โดนเฮ้ยไอ้เหี้ยดิเออตัวอะไรมาเล่นกูวะ
มาดิ อยู่ว่าไม่เป็นก็ตาย
อ้าวโอ้เพื่อนระวังหลังอะ
เออ
ระวังหลัง
เก็บเลยไปเก็บเลยพี่แรงกว่าดีไปเออมาแรง
สเปเชียล
special เจอ super special หายตัว
ไม่ได้กินกูหรอกชาจักกะ เฮ้ยอย่าเพิ่ง
แต่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้ยาอะไรไอ้เหี้ย Awakening ไอ้ ล่างหุ่นเชิด ทำหนึ่ง อะไรวะกระโดดต้องใช้จักระด้วยเหรอ
ไปโลกา
โอ้โห โอ้โอ้โอ้
ชาตกะ หายตัวโอ้โหตรงนี้ได้โอ้
มันจะวิ่งอย่างนี้ ไอ้นี่ก็ตีเด้อนี่หุ่นเชิดกระดาษหุ่นเชิด
อะไรเนี่ยโอ้โห
ไม่เลย
เอาพอดีพอดีพอดี ดึงอ่ะ
ไม่โดน ไอ้นี่ขนาดไม่โดนนะเนี่ยโอ้โห
แต่หน้ากูใช่ไหมล่ะ ไอ้ขนาดนั้นเอง เอาหลังสวัสดี
โอ้โหโอ้ ไอ้เหี้ยตัวเบ้อเร่อเลยซูซานโอไอ้เหี้ย
2,000 years later.
เอาไม่เจอ
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
ไอ้ตู้
เฮ้ย เกือบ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 
เราตู้ไปแล้วในขณะนี้คือ
โอ้ โอ้โอ้
โอ้ลงลงหนีหนี
ไปไหนอ่ะ
หนี ดูดิสิ
เฮ้ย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 
เออจ่าย
กระสุน
ส่วนโม
อ้าวเอาเลย
นี่ต่างหาก
เอาเลย กระถานเจิญ
เวกเคนนิ่งเพิ่มพลังให้ตัวเอง เอานี่ไปกินเอาคนผิด
ปล่อย ปล่อยแม่ง ปล่อยแม่ง
ไอ้จ้างไอ้กูตีกูไม่โดนหรอก ยี่ <laughs> ทำขี้อะไร
โอ้ โอ้สุซานโอไอ้เหี้ยตัวเบ้อเร่อเลยเฮ้ย
กระสุนลูกจักร
กระสุนวงจักร กูโดนอยู่คนเดียวเยอะ
ไอ้เสีย
กระสุน วงจักรไอ้
เฟก
ตัวไม่เชี่ยวคืออะไร
นี่เปล่า
โอ้ยมันแรงอยู่เว้ยไอ้นี่หางเชิญ
นี่ไป
ไปเลยใต้หาง
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เฮียนี่
เจิดหมาหุ่นเจิด
เราเชื่อแม่มึง
เออจืด เลยร่างแย่ของฉัน ในขณะนี้
มึงจะวิ่งไล่กูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อุตส่าห์เปิดโหมด
ไอ้นี่
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้เอาจะเอา
เฮ้ย บล็อก เฮ้ย
บอกทำไม
ไปเลยบอยเอาไปคิดดิ้ง
ตา
เฮ้ย เฮ้ยไม่ตายหรอก
เฮ้ย เฮ้ย อ้าวไม่เอาชัด
ยัง
ขาเชิญ้
ไอ โอ้หายตัว
เอาไปไหนแล้ววะ
นี่ดิกูตีนเนี่ย
อีไป
โอ้ตัวเหี้ย เดี๋ยวมึงจะมีกี่หางกันแน่นะมึงเป็นตัวเหี้ยเนี่ย
กูคือพระเจ้าแล้วกูเป็นพ่อ้
โอ้ยกูตายโอ ยกูตายเลยเย้ โอ้โอ้โอ้
ดีดีโดน
โอ้โอ้ระวังหลัง
วิ่งนะ
ระวังหลัง
ไม่เจ็บไม่คันแล้วสักนิดเข้ามาดิอ๋อ
กระทาคุณเชิด กระถาคุณเชิด โอ้โอ้
นางโง่
กูตาย
อะไร อะไรมาตามหลังกูเนี่ย
2 seconds later.
อย่างงี้มันต้องเอา
พระเอกมา
ตัว
โอ้คากิมาแล้วมึงไหนมึงอยู่ไหน
ตัว หายตัว
ไอ้ที่นี่หายตัวเก่งนะมึงเนี่ยมึงอยู่ไหนเว้ย
หายตัว เอาไม่เจอใจกว่าไม่เจอ ไปไหนอ่ะ
ไอ้นี่อยู่นี่
อู้จอดจะบอก
กระถาเชื่ออ้าว
เฮ้ย โอ
โอ้ลา
กามาบุตะกามาบุตะ
กลับมามันถามแม่ กระสุน
เลเซอร์เลเซอร์
ว้า วิ่งไม่ได้
อะไรเนี่ยเฮ้ย อย่างนี้ต้องหายตัว
ไอ้เหี้ยนี่
เดี๋ยวมึงเจอรุ่นสอง
กองนางโง่ดูดิ
ไอ้เหี้ย คิวเลอร์บีมา นี่นี่วาร์ปได้กูวาร์ปได้โง่นี่นี่นี่ ไม่โดนไม่โดนไอ้เหี้ยกินจากกะชิบหายเลย
ปี
ไอ้เหี้ย มึงอย่าวิ่งมาเตากูช้าดิไอ้เหี้ยนี่
ปี
อย่าวิ่ง มึงอย่าวิ่งมาเตากูช้าดิไอ้นี่
เอานางเอกมาก็ได้มา
ไม่มีนางเอกอะไรทั้งนั้นแหละซากุระเหรอนางเอกอะ
ไม่ใช่โง่ซากุระไม่ใช่นางเอกตัวไหนโง่ลีนต่างหาก
ใครไล่กูเนี่ย
ตีเลยตี
กระสุนมองจาก อีดาตาใช้กระสุนมองจากว่าสั้น
วี
มึง อยากเข้ามาเตากูช้าจากกาดไอ้นี่ เฮ้ย มวยออนแปดทิศ
อะไร เฮ้ยไม่จริงนะ อาจจะกะ
อาจจะกะ <laughs> อาจจะกะ ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยกวนตีนไอ้สัตว์นี้
ปี ปี
กวนตีนเหรอมึง
อะไรอ่ะ
เนจิยังไงล่ะ
จีเอาดีสู้กันนี่ไหม
มวยอ่อนไปทิศ64ฝ่ามือนี่นี่
เดี๋ยวไม่ออกเดี๋ยวไม่ออกเฮ้ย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 
ตีดีนี่
ทำอะไร กูตายก็งูนะทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เฮ้ยป้องกันอันตรายป้องกันอันตรายมวยอ่อนไปทิศ6เสือเอา ไอ้เหี้ย
เป็นระบำชาวเกาะไปคนเดียวเถอะ
เราจะเกาะแม่เป็นไงเฮ้ย
ปี
โอ้โหอย่างแรงเลยมวยอ่อนแปดทิศ128ฝ่ามือนี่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 เฮ้ยเฮ้ย
ดิ
โอ้ ไอ้เหี้ยนี่อย่าเล่นแปดหางนะไอ้เหี้ยไม่ฆ่าตัวตายเลยนะเสียให้กูชนะหน่อยก็ได้
ยังไม่เจอนี่หน่อยแม่เจอเจ้าของดาบหน่อยแม่
เจ้าของดาบเจ้าของดาบใครวะ ดี
รู้จัก
พ่อมึงคิซาเมะอ๋อคิซาเมะ ไอ้เหี้ยนี่เล่นตัวโกง ไอ้เหี้ยคิซาเมะหน้าตาอย่างหล่อเลยเหี้ยมึงดูดิ
ไปดูดิ
ฮะ
สมมติจัก
เฮ้ยคุกน้ำไม่เอาคุกน้ำ
ดูดิ
โอ้โห เฮ้ยมืออ่อนไปที่โทษเสียมือป้องกันอันตราย ป้องกันอันตราย
นี่ให้
ไม่โดนไอ้โง่
ให้ปาอยู่นะ
อย่างนั้นต้องเอาน้องมันมา
ดูดิ
เฮ้ย ไป
ลาน้ำ เฮ้ยจะตาย ไปเลย
ระบม ระบม
มึงอ่ะ ฉลามข้าง
เฮ้ย
อะไร
ระบม
ไปแล้ววิ่ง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 
อ้าวไอ้เหี้ยหมดก่อน
อ้าวเอาโมเดอร์ เฮ้ยแม่อ้าวเยี่ยม
ชาจะกะ ชาจะกะ
ในขณะนั้นเอง
เฮ้ย ป้องกันอันตรายป้องกันอันตราย
โอ้เกือบตายเกือบตาย
ไอ้เหี้ยนี่ไม่เอาอีกมากัน คุกน้ำหรือมึง
เฮ้ย
ตายซะหมดก่อนไอ้เหี้ย
โดนลง อาจจะกะ
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้โยกหลบ
โยกหลบอะไรโยกหลบ
ป้องกันอันตรายดิ
นี่ก็ไม่โดนละ ไปเดินดูนี่ดิ
โอ้โหโอ้ยมันพายุมันแรงยังวะ
ดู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 ดิดูดิ นี่ดิ
เฮ้ยเฮ้ยระบม
ระบมดีปายูไอ้โคนันโคนันเลย ไอ้ กระสุนจักร
Ultimate skill
เวทเทนนิ่งไปดูดิ
ยันระเบิด มึงมีกี่ครั้งวะเนี่ย
ใช้เป็นอยู่คาถาเดียว
ไอ้เหี้ยนี่ ใจอยู่กับฐานเนี่ย
หลบ
ระเบิดเฮ้ย
ให้ อ้าวตาย
ยันระเบิด
คาถาระเบิด
เฮ้ยกูไม่ตายเว้ยกูไม่ตายโง่เว้ยโดนยันระเบิดกูไประบาย ไปสิ หายตัว
เฮ้ยคือต้องตบปีไป
เฮ้ยตามเรื่องเสพตามเรื่องนี่ซาโซลินี่ตามเรื่องตามเรื่องตามเรื่อง
ไป
ลูกหมามหัศจรรย์
หายตัว
ไอ้เหี้ยล่างแหลกเลย มันจะตัวเหี้ยอะไรวะ
ตัวนี้รุ่นแรกเลย รุ่นหนึ่ง มาแล้วโอ้
ไอ้มึงเอาอาชิรามะมา
มาเอิง
เฮ้ยเฮ้ยลูกบาศก์ลิษยา อ๋อตัวกูติดอ๋อตัวกูติดอ๋อโอ้โหโอ้ยเหี้ยโดนหางฟาด
ไอ้ร้านเอง
มึงอีกแล้ว
ปัดปืนกลยางยืด
นี่ ระวังหลัง แหม กระเด็นเลยเหี้ยดิ
เลยลูก งาม
ไอ้อย่างแรงเลยสัส เจอนี่ นี่
เจอนี่ดีกว่า งาม
จะตาย
จะสู้กับรุ่นแรกคือ
เฮ้ย
เล่นแร่แปรธาตุนี่เก่ง
กูสามารถชนะรุ่น3ได้นะมึง
ถ้าใครแต่มึงจะดักกูได้
ไอ้นี่
เมื่อกี้มึงชนะใครนะมึงชนะใครนะ
เฮ้ยเหี้ยเลย
ชนะใครเลยโมไปซะเยอะเลย
この空に翼を広げ飛んで行きたいよ。悲しみのない自由な空へ翼はためかせ。この空に翼を広げ飛んで行きたいよ。